ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาเฟ่พาเรม่าไปกินข้าวริมน้ำ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ The Scenery Secret Farm พาเรม่ามาเที่ยวราชบุรีนะคะเรม่าดีใจไหมเย้เรม่าแบบตื่นเต้นตลอดทางนะ ตอนขับรถมานี่คือมองตลอด มาแล้วเรม่า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาเฟ่พาเรม่าไปกินข้าวริมน้ำ หิวแล้วเรม่าหิวแล้วค่ะ ถอดหมวกเองแล้วเรม่าบอกนี่เรม่านั่งรถกอล์ฟเป็นไงตื่นหูตื่นตา เพราะว่าเขาไม่เคยนั่งรถกอล์ฟครั้งแรก เขาแบบ happy มาก มองซ้ายมองขวาตลอด ตึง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 ไปเรม่าเดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน ไปไหม ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะคะ ตอนนี้ก็แบ่งบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่าว่าสวยแค่ไหน มาถึงบ้านแล้ว เรม่าไม่เคยเห็นทุ่งหญ้าเรม่าบอกเรม่าไม่เคยเห็นทุ่งหญ้าเลย เดี๋ยวจะให้เรม่าใส่รองเท้าแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง ใช่บ้านแบมน่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้บ้านแนทบ้านแม่
บ้านแนท
บ้านแนทกับพี่เป๊กหลังนี้นี่เรม่านอน
บ้านแม่ เอาบ้านแม่ก็อยู่ใกล้ใกล้กันใกล้กันเวลา
เราไปดูภายในบ้านกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงเรม่าตื่นเต้นไหมแต่แม่ตื่นเต้นมากเลย โอ้เรม่า โอ้โหสวยจังเลย โอ้เรม่านอนตรงนี้เหรอครับแม่ ว้าว เจ้ามานอนด้วยกันได้นะ มีเตียงเสริมด้วยกันตกเตียงอุ้ยดีมากคือเขาทำไว้กันลูกตกอะแม่ ดีมากเลย ว้าวว้าวว้าว โอ้สวยจังเลย ไหนดูหน่อยมีอะไรบ้าง ไปดูกันนะคะว่าในห้องมีอะไรบ้าง โอ้ โรแมนติกจริงๆโอ้โหดูนี่นะ bubble bath แม่มาเซอร์ไพรส์เลยมากนะเนี่ยโอ้ยดูดูดูเหมือนอยู่ในถ้ำเลยพาเรม่าเข้าถ้ำแล้ว ดีมากมันคืออะไร จากุซี่เดี๋ยวเรม่าจะลงไปแช่จากุซี่ โอ้ สวยจังเลยเดี๋ยวเรม่าลงไปเล่นน้ำนะลูกต๋อมแต๋มต๋อมแต๋มเลยนะโอเคเปล่า ต๋อมแต๋ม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  เห็นชัดๆเลยไหมไม่เห็น เรม่ายังไม่เห็นลูกเรม่าไปดูเรม่าใครเรม่าใครสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีครับ เรม่าสวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
สวัสดีค่ะเรียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีไปแล้ว หืม
จับมือกันแล้วจับมือกัน
น้อง ไปลูกตอนนี้เราพาเรม่ามา
นี่บาย
น้ำตก bye bye อ๋อ bye bye ยิ้มทันปะ น่ารักมากเลย พี่เป๊กหนูจะทำลูกหล่นแล้วผัดกัน แรงไม่ค่อยจะมี ฮัลโหล เขายิ้มหวานเขายิ้มหวานเลย เรม่าเห็นเท้าไหมครับ นี่ขอจับหน่อยครับ
นี่ <laughs>
แตะน้ำตกครั้งแรก
นี่
นี่เลยมาแตะน้ำ
แต่น้ำตกดูหน้าเขายิ้มมาชอบมากเลย ชอบมากเลยครับนี่ชอบจุง เลยนะ
ชอบยิ้มเลยยิ้มยิ้มเปียกเลยแม่บอกเปียก เย้ ฮาเลลูยา เลม่าฮาเลลูยาค่ะเนี่ย เลม่าอยาก
ดูกรอบเป็นลิงเลย
เลม่าอยากโหน
อ่ะ มันอร่อย
เอา
แม่พาผมทำอะไรเนี่ย
เอา bye bye โอเค
บายบาย
bye bye ไปแล้วเหรอ
โอเค
bye bye โอเคโอเค bye bye ไป
โอ้ยเจ็บนะเนี่ย
ไป ขึ้นไหมไปหาของกินนี่
เดินขึ้นอ่ะ
นี่นะคะเป็นครัวซองครั้งแรกของเรม่าปกติเรม่ากินแต่
นู่นนู่น
อาหารปั่นนี่ยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้รอนี่
จิบให้ดูหน่อยดิ
ยึบ ครั้งแรก
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเป็นไงลูกครัวซอง อร่อยเหาะเลยเนาะ
เรม่ากินรอแกะครับ
เรม่ากำลังจะได้ดูแกะแล้ว ว้าวเลม่าจะได้ดูแกะครั้งแรก
กินรอ
แล้วเขาเหมือนรู้เลยนะคือพอ6:30เขารู้สึกตัวเลย อ๋อรู้สึกตัวเพราะว่าพี่เป็กนะคะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ <laughs> ก็เลยตื่นมารอรับแกะเลย ดูนี่ ฮาเลม่า คือแนทชอบเลี้ยงแกะใน Harvest Moon มาก ตอนนี้เราได้เห็นภาพใกล้มาก
ดูขนมันดิ
นี่ขนเขาไปทำไมผ้าห่ม
ข้าว
กินน้ำ
แล้วไปหาม้ามัน
ปล่อย กินน้ำ
สุขภาพดีจริง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปดู ม้ากันนะคะ ตึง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 อุ้ยม้าน่ารักมากอะทำไมม้าสวยขนาดนี้อะ ฮัลโหล
มันกินแครอท เขาไม่กินหญ้า
ให้ทุกตัวให้ทุกตัว ที่รักตัวนี้ยังไม่ได้กิน นี่อ้าปากรอ โอ้ยสู้ๆ พี่แบ๊กกลัวงับมือไหม
เออ
นิ้วหายเลยใช่ไหม
ใช่
อย่ากัดผมนะ เฮ้ย เฮ้ยม้าตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าแม่อีกลูก โอ้ยแม่อยากขี่จังเลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดียัง สวัสดีครับ พี่ม้า โอ้ยเรม่าขับรถ โตเป็นหนุ่มแล้ว ขับรถขับรถ ลูกเย็นตัวเย็นมากแม่ของเร็ว มันถ่ายห้องไอ จะตื่นไหมไม่รู้ อยู่นอนห้องเดิมใช่ปะ หลังจากว่ายน้ำเสร็จ ทำตามากเลยจริงเลย อยู่แป๊บ ไปเดี๋ยวมากลับบ้าน ต้นไผ่มันเยอะจริง วันนี้นะคะเราขอจบทริปเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ จบทริปเรม่าจบทริปแล้วนะ
มาตึงอยู่ครับ
เรม่าเพิ่งตื่นนะคะนอนตอนเที่ยงไป
ตึงอยู่
สวยมากที่นี่นะคะ ให้10 ดาวเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวฟาร์มแกะแล้วก็มาพักธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับการพาลูกมาเที่ยวมากๆนะคะ เพราะว่ามีที่ให้เด็กๆเล่นเยอะนะพี่เป๊กเนาะ เรม่า happy ค่ะ ไปค่ะทริปหน้าเราจะไปไหน ตามไปดูใช่ไหมพี่เป๊ก
ตามไป
คลิปหน้าจะเรม่าจะไปไหนครับป๊าป๊าพาผมไปไหนดี โอ้ดูเรม่าตึงมาก bye bye ก่อนเรม่าไหนเรม่า
บ๊ายบาย
bye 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 เรม่า bye bye ก่อนเร็ว มา bye bye ก่อน bye bye